กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองกันครับพ่อเลี้ยงหนักแบกนางโพยหลังแอ่นขอบคุณข่าวจาก mgronline.com ครับ งานนี้ต้องบอกว่าต้องเดินให้สุดซอยแบบไหนก็ไหนแล้วสำหรับนายทักษิณชินวัตรหรือพ่อเลี้ยงรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรฉายาแพทองโพยมาหมาดๆหลังจากผลักดันขึ้นมาจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีมาได้เกิน100 วันแล้วแต่เมื่อทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนักมันก็ยิ่งทำให้เขาต้องเดินหน้าแบกให้หนักกว่าเดิมชนิดที่เรียกว่าหลังแอ่นอยู่ในเวลานี้แน่นอนว่าการเดินสายไปทั่วประเทศอย่างถี่ยิบในช่วงเวลานี้ทั้งการลงทุนขึ้นเวทีปราศัยช่วยหาเสียงผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของพรรคเพื่อไทยในหลายจังหวัดด้านหนึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยรวมถึงบารมีของเขาเริ่มเสื่อมถอยลงไปกว่าเดิมมากเพราะการลงมาคลุกกับสนามท้องถิ่นอย่างเต็มตัวแบบนี้ถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขาต้องมาปักหมุดให้ความสำคัญจากเดิมเคยเน้นโฟกัสที่สนามใหญ่ที่เป็นสสและผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ได้ลิ้มรสชาติความพ่ายแพ้แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนดังนั้นการหวนกลับมาลุยสนามท้องถิ่นอย่างเต็มกำลังทางหนึ่งก็ย่อมเป็นการฟื้นฟูความนิยมให้กลับมาเพื่อเป็นฐานรองรับการเลือกตั้งสสในครั้งหน้าโดยเฉพาะสนามเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เป็นการเลือกตั้งทั้งจังหวัดแต่ขณะเดียวกันแม้ว่าผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาพวกเขาจะชนะการเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่แต่เมื่อพิจารณาจากผลคะแนนที่ได้ถือว่ายังไม่ขาดถือว่ายังไม่คุ้มค่ากับการที่ระดับพ่อเลี้ยงลงทุนเองแบบนี้อีกทั้งการเดินสายปราศัยยังเป็นการประกาศนโยบายรัฐบาลการปกป้องการทำงานของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรอยู่ตลอดเวลา ขอให้สบายใจได้ว่าผมกลับมาแล้วไม่อยู่เฉยๆจะมาช่วยพี่น้องเรารวยแล้วแต่ชาวบ้านยังลำบากอยู่ผมจึงตัดสินใจเล่นการเมืองเมื่อ30 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นความรู้สึกนี้ยังอยู่ใช้ผมให้มากๆเลือกตัวแทนผมมากๆเพื่อมาทำงาน ซึ่งระหว่างที่นายทักษิณปราศัยก็เรียกเสียงปรบมือเป็นระยะระยะและวันพรุ่งนี้ก็มีคิวไปปราศัยอีก4พื้นที่ด้วยเขากล่าวว่ามีเวลาช่วยลูกสาว2 ปีปลายไม่ต้องห่วงเรื่องยุบสภาลิ้นกับฟันเป็นเรื่องธรรมดายังไงก็อยู่ครบเทอมมีเสถียรภาพเช่นนี้จะยุบสภาทำไมใครจะออกมาเห่าหอนก็ปล่อยเขาเราทำงานอย่างเดียวได้ยินเสียงนกเสียงกาพี่น้องก็หูทวนลมอย่าไปสนใจสนใจแค่รัฐบาลจะทำให้พี่น้องพ้นทุกข์อย่างไรเขากำลังทำการบ้านปรับโครงสร้างภาษีให้คนไทยทุกคนถึงแม้มีรายได้ไม่ถึงที่จะเสียภาษีก็ต้องกรอกการเสียภาษีหากรายได้ต่ำก็จะนำภาษีที่เก็บจากคนที่เสียภาษีมาช่วยเป็นเงินทุนหนุนจากรัฐบาลแทนนายทักษิณกล่าว นายทักษิณกล่าวต่อว่าตนกำลังบอกกับทางพม่าและเขมรให้จัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบัญชีม้าหากจัดการไม่ได้ตนขออนุญาตส่งคนไปจัดการนอกจากนี้ตนยังพูดกับกะเหรี่ยง KNU แล้วบอกไปทางพม่าแล้วว่าให้ช่วยจัดการหมู่ที่อยู่แถวเมียวดีหากไม่มีกำลังเดี๋ยวตนจะเอากำลังไปจัดการภายในปีหน้าคอลเซ็นเตอร์จะต้องจัดการให้เกลี้ยงเศรษฐกิจใต้ดินจะเอาขึ้นมาบนดินต้องทำให้ถูกต้องเพราะเศรษฐกิจใต้ดินมีขนาดใหญ่มากเงินเยอะมากแต่ไม่เสียภาษีสักบาทจึงทำให้เกิดช่องทางที่เป็นปัญหาจึงต้องนำเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมานายทักษิณกล่าวด้วยว่าทั้งนี้เพื่อนตนสมัยที่อยู่พรรคไทยรักไทยเขาบอกตนว่านายกรัฐมนตรีก็คือคนเดิมแค่ผมยาวเพราะนายกรัฐมนตรีที่เป็นลูกสาวเขาหน้าเหมือนตนรับรองได้เลยว่าสไตล์การทำงานก็จะเหมือนกันเพราะเป็น DNA ที่ก๊อปปี้กันมาและนายกรัฐมนตรีก็ช่วยตนมาตั้งแต่เขาอายุ 8 ปีตั้งแต่พรรคพลังธรรมที่ไปช่วยตนหาเสียงฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็รู้เรื่องการเมืองและเข้าใจดีได้เรียนรู้เรื่องการบริหารมาทั้งหมดคิดว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นวัยรุ่นที่รู้เรื่องการเมืองและอาจจะรู้ดีกว่าตนด้วยย้ำว่าขอให้ช่วยกันเลือกเบอร์ 2 เลือกสจ.ให้ตนแล้วตนจะกลับมาใหม่เพื่อจะกลับมาแก้ไขปัญหาให้ชาวเชียงใหม่มีกินมีใช้ นั่นคือวาทกรรมการหาเสียงตอนหนึ่งของนายทักษิณชินวัตรที่ปกป้องลูกสาวของตัวเองที่เป็นนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันเขายังสร้างความหวังให้กับชาวบ้านเช่นเดิมรัฐบาลชุดนี้จะต้องทำให้ประเทศดีขึ้นแน่ทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเรื่องหนี้สินปัญหาสังคมเช่นยาเสพติดจะต้องลดลงโดยย้ำว่าในปีหน้าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอน อย่างไรก็ดีหากพิจารณาจากภาพรวมแล้วการลงพื้นที่เดินสายปราศัยช่วยเหลือผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยในการลงสมัครชิงเก้าอี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายจังหวัดรวมไปถึงการให้สัมภาษณ์ประกาศนโยบายแทนรัฐบาลรวมไปถึงการปกป้องหรือการันตีความรู้ความสามารถของลูกสาวตัวเองที่เป็นนายกรัฐมนตรีด้านหนึ่งไม่ต่างจากนายแบกที่กำลังแบกจนหลังแอ่นก็ไม่ปานเพราะเวลานี้หากเปิดใจกว้างพิจารณากันอย่างตรงไปตรงมาถือว่ารัฐบาลกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนัก ทั้งในเรื่องผลงานที่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันบางอย่างที่ออกมาก็ไม่ตรงปกไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิทัลหรือล่าสุดที่มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทก็ได้แค่4จังหวัด1อำเภอคือภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากเดิมที่เคยบอกว่าจะขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศและไม่ต้องพูดถึงนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่เคยประกาศว่าค่าแรงขั้นต่ำต้องวันละ600 บาทหรือเงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาท ขณะเดียวกันฉายาแพทองโพยของนายกรัฐมนตรีทางหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะความรู้ความสามารถว่าเป็นอย่างไรว่าเธอมีปัญหาในเรื่องความเข้าใจไร้ประสบการณ์และไม่พร้อมสำหรับผู้นำประเทศซึ่งแน่นอนว่ายิ่งนานไปก็ยิ่งเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นด้วยเหตุนี้หรือเปล่าจากผลงานของรัฐบาลและของนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่เข้าเป้าผิดความคาดหมายไปไกลมากจึงเป็นสาเหตุทำให้พ่อเลี้ยงอย่างนายทักษิณชินวัตรต้องออกมาสวมบทนายแบกอย่างเต็มที่เพราะอย่างที่รู้ว่าไปไม่รอดหรือพลาดท่าเที่ยวนี้หมายถึงไปกันทั้งยวงดังนั้นอย่าได้แปลกใจที่จะเห็นเขากำลังเปิดศึกรอบทิศทางหนึ่งก็เพื่อปกป้องลูกสาวที่เป็นตัวแทนกันแบบสุดลิ่มและเชื่อว่าบทบาทนี้จะยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจาก mgronline.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ